โอเค วันนี้จะมาสอนแต่งหน้ากันนะจ๊ะ เมื่อวานนี้พอดีไอ ใช้เวลาไปตั้งนานอะโหลดคลิปลง แต่วันนี้จะมาสอนแต่งหน้ากันอะแล้วก็จะลองเปลี่ยนทรงผมเลยนะ จะไม่ทำทรงนี้นะจ๊ะ อ่ะเบิ่งเด้อ เนี่ย นี่คืออ้อยจะแต่งหน้าข้างเดียวนะจ๊ะ อ้าว ดูดูดู นี่ โดยอุปกรณ์จะมีไม่ต้องเยอะ แค่มัสคาร่าหนึ่งแท่งนะจ๊ะ แล้วก็ลิปสีแดงๆหรือไม่ก็ถ้าเกิดอยากประหยัดนะไอเนี่ยอ้อยจำได้อ้อยซื้อแพงนะอยู่นะประมาณห้าสิบห้า ไม่แนะนำเท่าไหร่ มาต้องตัวเนี้ย <laughs> สิบบาท ตัวนี้อ้อยใช้มาได้สองปีแล้วนะโหคุ้มเวอร์คือแบบแตะใส่ข้างในนิดนึงอะแล้วก็ทาทาทำบางๆแล้วก็ตามด้วยจะเป็นวัสลีนก็ได้หรือไม่ก็จะเป็นไอ้พวกนวดอะจ้ะทาประหยัด นี่คือสาวๆสมัยใหม่อะ เราต้องใส่ใจความสวยและความประหยัดด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะซื้อแบบโอ้ฟุ้งฟางไม่ดี เดี๋ยวเงินไม่เหลือ อ่า เราต้องแบบไอ้พัฒนาตัวเอง แต่ว่า ตังค์ต้องอยู่ในกระเป๋าด้วยอะไรประมาณเนี้ยประหยัดต้อง save นิดนึง เนี่ย หน้าเนี่ยไม่ต้องอะไรมากเพราะว่ารองพื้นไว้ละอ่าเดี๋ยวจะมาแต่งให้ดูสดๆนี่อุปกรณ์ก็จะมีเนี่ยจ้ะ ไอเนี่ยไม่ได้แพงเลยแค่สามสิบเก้าบาท ไม่ต้องไปซื้อหรอกไอ้พวกตลับเป็นขายยี่ห้อขายแบรนด์น่ะมัน มันเวอร์ไปอ่ะโหสี่ห้าร้อยอ่ะแพงเกินสาวๆนี่คือสามสิบเก้าบาท คุณภาพเหมือนกันทาปั๊บแล้วมันก็อยู่ได้ทั้งวันอ่ะเหมือนกัน มันโดนเหงื่อแล้วเอามือเช็ดมันก็ต้องออกอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางอันไหนใช่ไหมจ๊ะอ๋อ หรือไม่ไม่โดนเหงื่อโดนมือมันก็ออกแล้วหลุดลอกเหมือนกัน ไม่มีอะไรจะยั่งยืนจีรังจ้ะ อืมอ่ะไหนละอุปกรณ์ทาเอานี่ไง <laughs> cotton bud อ่าเนี่ยไม่ต้องไปซื้อหรอกที่ทาขอบตาเปลืองตัง cotton bud เวลาแค่ขี้หูเสร็จนะ แล้วก็แล้วก็หยิบหยิบตัวที่มันเป็นไอ้สีทองทองอ่ะขี้หูมันติดอ่ะหยิบ <laughs> พอประมาณอ่ะแล้วก็เก็บไว้มาทาตาหรือไม่ก็ <laughs> ทำเนี่ยใช้ไปใช้มาเบื่อไปแค่ขี้หูต่อได้ <laughs> เนี่ย นี่นะจ๊ะ อ้อยเป็นคนหนังตาตกใช่ไหมไม่รู้ทำไมนะมันหนังตาตกเขาบอกว่าไอ้หายากนะคนที่ตาตกแบบเนี้ยเขาบอกว่าใครก็ตามที่มีตาตกอ่ะเฮ้ยจะมีเสน่ห์จะรวยว่ากันตายละสาวๆฟังไว้นะใครอยากรวยไปศัลยกรรมทำตาตกมาไหนอ่ะ <laughs> โอ้คงจะไม่เกี่ยวเนาะ เอามาเนี่ยนะจ๊ะไม่ถนัดข้างซ้ายเท่าไหร่นะเดี๋ยวเอาข้างขวาแต่งแล้วกัน อ่า เห็นเปล่าเพราะว่า อ้อยก็ต้องดูกระจกไว้ด้วยอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวมันไม่เหมือนกันเอาเพื่อความเร็วนะ เอาตัวเนี้ยเราต้องประหยัดเวลาสาวๆสมัยใหม่ อืมประหยัดเวลา จะมาแต่งหน้าเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเหมือนอ้อยไม่ได้อ้าวโอ้ยไม่ใช่ อ่าเนี่ยเท่ากันยัง อ่าฮะ เนี่ยหนึ่งสองสามปึ๊บ แปะลงมาเลยฟืบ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 แล้วก็ใส่ดั้งนิดนึงให้ดั้งดูคมๆอะไรประมาณนี้ใครไม่มีดั้งก็ใส่ตรงนี้นิดนึง อ่า โอเค เนี่ยเท่ากันละ โอเคนะเดี๋ยวมาเสริมข้างล่างอ่ะเออช่างมัน <laughs> ตายแล้วเนี่ยนิดนึงเสริมข้างล่างนะจ๊ะทาข้างล่าง ใครที่ตาลึกอ่ะมันจะช่วยให้เด่นขึ้นอ่ามันจะช่วยให้ตาคุณนูนขึ้นมา มันจะเพิ่มมิติให้ลูกตาเป็นการเพิ่มลูกเล่นให้ตาคุณจะดูสวยวิ่ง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 เป็นประกายเลยทันทีทันใด นี่ การแต่งหน้าฉบับเช็ดสับอาจจะตั้งนาฬิกาจับนะตอนนี้ไอ้บ่ายโมงสิบนาทีอ้อยจะแต่งให้เสร็จประมาณสองนาทีพอโอเค โอเคนะตรงนี้เสร็จแล้วทีนี้มาสคาร่า เนี่ย เอามือหยิบขึ้นไปแล้วก็จับฟึบ ง่ายๆมากหนีบเอาออก เอ้าอุ๊ยตายละหกหมดแล้วโอ้ ช่างเถอะ เราต่อเลยแต่เนี้ยว่าแต่เร็วอ่ะอ๋อสาธิตการแต่งหน้าแบบเร็ว นี่ ถางขึ้น ปุ๊บ อือหือ อุ้ยตายแล้วเลอะสาวๆถ้าเกิดมันเลอะยังไม่ต้องแห้งไม่ต้องสนใจมันก่อนให้มันแห้งก่อน อ่าไปเคล็ดลับถ้าเกิดทามาสคาร่าเลยอะอย่าเพิ่งเช็ดมันตอนนั้นเดี๋ยวมันจะเปื้อเปื้อนไปหมด เพราะว่ามันเปียกอยู่ใช่ไหม นี่ทาไปเลยใส่ลงไปใส่ลงไป อ่าฮะนี่เป็นไงขนตามันจะดูเด้งยาวสลวยแล้วก็แนะนำนะใครอยากขนตายาวอ่ะ ไม่ต้องไปซื้อยี่ห้อแพง ซื้อยี่ห้อถูกๆสามแท่งร้อยอะไรประมาณนี้ อ้อยอ่ะ ใช้ยี่ห้อสามแท่งร้อยนะ ทาตอนกลางวันแล้วตอนคืนหนูขนตายาวมากเลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้โม้นะนี่คือพิสูจน์จริงแต่ก่อนคืออ้อยไม่ได้ขนตายาวขนาดนี้นะ มัดคาร่านี่ซื้อที่ไหนก็ได้สามแท่งร้อยอ่า อ่ะ โอเคเสร็จละ ไม่รู้สึกว่ามันจะติดกันเกินไปปะเนี่ย เออช่างเถอะเออมันดูดีมันดูยาวนิดนึงนะเออโอเคพอมามา อันนี้ปัดข้างล่างนะจ๊ะสาวๆนิดนึงไม่ต้องปัดเยอะ ถ้าปัดเยอะมันจะเป็นไอเหมือนพวก ขดสักไกอะไรมันอุ๊ยตายละ ดั้งฉันมันคาบ อ่ะฉันทาแป้งใหม่ เนี่ยจะแนะนำสาวๆเหมือนกันไอ้แป้งอ่ะไม่ต้องใช้ของแพง บางคนนะโหใช้ตลับแพงแบบเวอร์อ่ะมันเหมือนกันอ้อยก็ใช้เหมือนกันเสียดายตังค์เปล่าๆอ่ะมันไม่คุ้มอ่ะ แป้งถูกแป้งแพงแต่ว่าเราก็ต้องดูที่ยี่ห้อด้วย บางอันเนี่ย แป้งถูกๆอ่ะยี่ห้อมัน ตัวเนี้ยมันอาจจะดีนะ อีกตัวนึงมันอาจจะไม่ดีอะไรมาเนี้ย ของดีอ่ะมันไม่เกี่ยวกับราคาเลยจริงๆสาวๆอ้อยเป็นคนชอบของถูกแล้วก็จะชอบไปสรรหาพวกไอ้ ของดีที่ราคาถูกอ่ะมันก็มีนะเพียงแต่แค่เราฉลาดดูผลิตภัณฑ์ ที่มันแบบไอ้มีเลขอย.อะไรประมาณนี้อ่าดูให้ชัดๆแล้วก็ อ่ะเช็ดชู่อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะสาธิตวิธีเช็ดง่ายๆเนี่ยเช็ดชู่มาแล้วนี่ ไม่ต้องใช้มันเป็นการเปลืองเช็ดชู่เก็บ แล้วทีนี้ลงแป้งต่อ ป๊อปป๊อปป๊อปนี่เห็นไหมสาวๆละ ไปเหยียดเช็ดชู่อีกต่างหากอ่ะแล้วทีนี้ลิปอะทาได้ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวมาทาอีกครึ่งหนึ่งกันอ่ะแท่งสิบบาทไปไหนอะ เออช่างมันเดี๋ยวเสียเวลาเนาะตอนนี้ว้ายตายแล้วนาฬิกาฉันก็ตกเออช่างอะ มา มาดูตอนทาลิปแน่ ลิปเนี่ยทาเข้าไป อืม เขาว่ากันว่าสาวๆที่กำลังทาลิปอะจะมีเสน่ห์ที่สุดใช่ปะ อ่าฮะ มีเคล็ดลับอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดอยากให้ผัวรักผัวหลงอ่ะจงทาลิปต่อหน้าผัวอย่างเงี้ย ที่รักค่ะ เอาฉันสวยไหมคะไว้ <laughs> อะไรอ่ะเนี่ยอ่า <laughs> มีตายแล้วปากฉันเบี้ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะก็ อ่า การวาดปากต้องใช้สมาธินิดนึงนะจ๊ะสาวๆจะพูดเยอะไม่ได้ เออโอเค